กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันเด้อผมนี่ มาเบิ่งกล้วยมาดูกล้วยเด้อทุกคนดูนี่ กล้วยนี่ แจกกันครับผม นี่ ดู กล้วยไอ้ต้นนี้มันล้มก็ พี่อ้วนได้ทำการตัดออกแล้วไปวางไว้นะเพราะว่ามันยังไม่แก่แต่มันล้ม พอดีพายุแรงมากเลย มันล้มนะผมทุกคน นี่ ดูกล้วยกล้วย แจกันผมได้ทำการทำไว้ โอ้ลมเย็น ลมลื่นมากเลยครับผมทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้ใครมาคุมไว้ อ้วนหรือว่าลุงกรเนี่ยลุงกรนะ คุมไว้ เนี่ยดูกล้วยเยอะมากเลย พาทุกคนมาเบิ่ง กล้วย ทุกคนดู ช่างเก้งทำเป็นที่นั่งเล่นที่นอน เย็นสบาย ลมเย็นนั่งสบายนี่ก็กล้วยแล้ว ต้นผักตบชวากำลังออกดอกสวยงามเลยสีม่วงม่วง นี่ก็กล้วยนี่ กล้วย กินไม่หวั่นไม่ไหวมันเยอะมาก นี่ทุกคนดูกล้วย โอ้ฝั่งนู้นก็กล้วยแล้ว อืมดู โอ้ กล้วยเยอะทุกต้นเลยทุกคน กินให้อิ่มเลยล่ะ นี่ทุกคนดู กล้วย ดูบนหัวผมนุ่นอันหนึ่งนั่น โอ้กล้วยเยอะ บ่อน้ำ แต่ ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรบ้างเนี่ย อันนี้มันเป็นกล้วยอะไรไม่รู้มันออกสีแดงๆมนๆสีเลือดหมูหน่อยไม่รู้เขาเรียกว่ากล้วยอะไร อันนี้ต้นไม่ใหญ่เลยแต่ก็มีแล้วไอ้ตรงนู้นน่ะต้นมันไม่ใหญ่นะแต่พอดี ต้นมันเล็กแล้วก็ หวีมันใหญ่มันก็เลยล้ม ต้นมันล้มมันหักคอหักเลย คนที่ทำที่อู่ก็ได้ทำการตัดเลยผมทุกคนเพราะไว้ไปมันหักแล้วมัน เสียดายนะก็เลยเอามาบ่มนะเขาจะเอาไปบ่ม ไปบ่มไว้กิน บรรยากาศดีมากเลยร่มรื่นร่มเย็นมากครับผมทุกคน โอ้โห ทุกคนเมื่อกี้ปลาดุกมันออกมาโผล่หัวมาแล้ว มันสะบัดน้ำอย่างแรงเลย ปลาดุกครับผมทุกคนนี่ดู เมื่อกี้มันออกมาเนี่ย มันหายไปแล้วนี่ มีแต่ ไอ้น้ำมันออกมาเล่นน้ำออกเล่นอากาศ ดูบรรยากาศทุกคน นี่ต้นชูรส จะตายอยู่แล้วแต่ก็ยังรอดมาได้ เหลือแต่ใบสลอนสแลนอยู่เลย บรรยากาศร่มรื่นมากเลยตรงนี้ ลมเย็นสบายพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อืมนั่ง พักผ่อน หย่อนใจ ลุงกรยังไม่ได้มาถางนะถ้ามีเวลาลุงกรก็จะมาถางลุงกรดูแล ดีมากเลยเพราะลุงกรชอบ นี่ลุงกรตัดต้นไม้ต้นหญ้านะ ถ้ามีเวลาที่อู่ก็มาช่วยกันตัดทันถางนี่ทุกคน ดูบรรยากาศ มีทั้งต้นมะพร้าว นี่ทุกคนต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวทุกคน ตอนแรกคิดว่าปลามันตายหมดแล้วเพราะว่าน้ำมันแห้งนะผมทุกคนแห้งเลยว่า ต่ำมากเลยอ่ะแล้วหน้าไปเลยน้ำหายหมดเลยแต่สุดท้ายตาก็ปลายังไม่ตายเนี่ยปลายังรอดอยู่มันมีน้ำอยู่เป็นแอ่งๆนิดนึงนะผมทุกคนเนี่ยฝนตกมาก็ได้ปลาเข้ามาอยู่นะนี่ลมลื่นลมเย็นของปลาไปแล้ว ผักตกชวาก็สวยๆงามๆเลยผมทนตอนเช้าๆมานี่สวยมันขึ้นมาเต็ม ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวผมมาพูดคุยมาทักทายกับทุกคนพามาดู ต้นกล้วยนะผมทุกคนนี่ ที่อู่นะ นี่ทุกคนดู กล้วยเยอะมากเลยผมทุกคน ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน กินข้าวเยอะๆด้วยผมจะได้มีแรงครับผมทุกคนผม ขอตัวลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอาไปทำอะไรนะ
กล้วยบวชชีไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า
อืมนี่ ทุกคนนี่ช่างเก้งกำลังเอากล้วยไปทำกล้วยบดชีเด้อนี่ดู
สุกมากจนหล่น
เออ ดู กล้วยเยอะปูก็ได้กินด้วยกันเนี่ยนะ นี่
อันนี้ยัง
อืม
อันนี้ยังไม่สุกแต่อันนี้สุกจนนี้ละ
มันต้องเอาไปต้มก่อนเนาะ
ไม่รู้เขาบอกว่าอย่างนั้นแหละ ไอ้กินข้าวอยู่หลังบ้านไง
อะไรปะ
อร่อย
จืดๆน่าจะพอดีในการทำกล้วยบดชีมั้ง น่ะ
อันนี้เอาไว้ไหนวะเนี่ยมันยังไม่สุกเลย
เอาไปด้วยกันหมดเลยไปทำให้หมด
ทำที่ไหนมันทำไม่ได้มันยังเขียวอยู่
อืม ไปบ่มไว้
ไปถามป้าแตง
นี่ ทั้งเก่งกำลังเอาไปทำกล้วยบดชีแล้วทุกคนนี่ดู โอ้กล้วยเยอะมากเลย เมนูกล้วย